สวัสดีครับ พบกันทุกๆวันหยุดราชการนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ วันนี้เราก็คุยกับพรานเหลืองไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะไปหาแหย่ไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวไปหาดูรังก่อนนะว่ามันจะมีมดแดงไหมนะครับ ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูเนาะ ถ้ามันมีรัง เดี๋ยวเราจะลองแหย่ดูว่ามันจะมีไข่หรือยังนะครับ ไปครับ ไปหารังมดแดงกันก่อน อันดับแรกนะครับผม ไป รังมดแดงก็จะอยู่รอบๆสวนเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหม มีไหม มีบ่ ใส่ โอ้ มีอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ใส่ผักหวานไปบนผักหวาน
แล้วก็นู่นนะครับ โอ้ เฉพาะต้นนี้มีหลายรังอยู่นะครับ ดูทางพรานเหลืองไปดูทางนู้นนะครับ เราจะหาแหย่ไข่มดแดงเอาไปแกงใส่ผักหวานนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผักหวานที่สวนพ่อสิทธิ์นะครับ ก็ทำการรูดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มออกยอดแล้ว เดี๋ยวไปดูผักหวานก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลงสวนผักหวานนะครับ นี่ครับ เริ่มมียอดแล้วนะครับ รูดไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ผักหวาน เป็นผักหวานป่าเนาะนะครับ นี่ คาดการณ์ว่าถ้าได้มดแดง เราจะมาเก็บผักหวานเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงนะครับ แต่เราไม่แน่ใจว่ามดแดงมันจะมีไข่หรือยังเนาะ
ถ้าไม่มีมดแดงเราไข่ก็ได้
เออ งั้นเมนูเย็นนี้เราจะแกงผักหวานกัน ไปครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ได้เวลาแหย่ไข่มดแดง
มีบ่เนาะ เดี๋ยว มีบ่ มีบ่ มีบ่หัวหน้า
บ่รู้แล้ว
โลนอยู่ โลนอยู่ โอ้ย ปะดิ่งมันปิวอะ
กิ่งนั้นมัน
โอ้ย ปิว
กิ่งนั้นมันบัง โอ้ มีอยู่ มีอยู่
มันปิวอะ โอ้ อันนี้มันปิว อันนี้มันปิว
อ๋อ มันมีกิ่งนั้นขวาง อีกรังหนึ่ง มีไข่อยู่ มี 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 เอาละครับ
ก็บ่หล่น บ่หล่น บ่ตก
โอ๊ย ปลิวตกน้ำหมด
เข้าบ่ มันมี มันไข่มันบ่ได้ โอ้
โอ้ย โอ้ย ตกไปทางอื่นหมด
โอ้ย มันเป็นอ่อนๆ แหม นี่แง่ยากว่าเดี๋ยวได้ โอ้ย ตาย เข้าบ่ เข้าบ่ เข้าบ่
เข้าอยู่หรอก เข้าแน่บ่เข้าแน่นั่นแหละ
เข้าบ่
เออ กัดหู
เข้าบ่หัวหน้า
เออ ดูก่อนนะครับว่ามีไข่ไหมนะครับ
อ่ะ ลองดู
มา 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 มีอยู่ มีอยู่
โอ้ ได้การ ได้การ โอ้ มันทำก็เป็น
แม่น บ่ทันหลาย ไข่บ่ทันใหญ่
บ่ทันใหญ่ ไข่บ่ทันใหญ่อยู่บ่กิน
อันนั้นบ่เป็นตะคือดอก หางเป๋า หางเป๋า เห็นไหมครับ
บ่คือ บ่คือ กวนเบิ่ง
โอ้ โอ้ มดแดงกัดนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันยังไม่ ไข่มันยังไม่เยอะนะครับ ไข่มันยังเล็กอยู่นะครับ ก็เลยลองแหย่แค่สามสี่รังดูก่อนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฝนตกอีกสักห่าสองห่า เดี๋ยวเราจะมาแหย่ใหม่นะครับผม โอ้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ มดแดงกัดครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะครับ ผมเอาไว้คราวหน้านะครับ มีคลิปอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาให้พวกท่านดูใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับ ไปก่อนครับ มดแดงกัดครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ